สวัสดีค่ะวิดีโอนี้ก็กลับมาพบกับพี่อ้อมเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อมก็มีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการแก้ไขปัญหาปากกาของเราเขียนไม่ติดนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะเขียนไม่สุดแบบนี้เลยนะคะ ในกรณีนี้นะคะก็คือปากกายังมีหมึกอยู่นะคะ แต่ว่าตัวหมึกอาจจะแห้งค่ะ วันนี้พี่อ้อมมีวิธีแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆมาแนะนำเลยนะคะ มาดูตัวช่วยของพี่อ้อมกันนะคะ ว่าใช้อะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะพี่อ้อมก็จะใช้แค่สองอย่างนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งในบ้านทุกคนก็จะมีอยู่แล้วนะคะ และสำลีค่ะ วิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ใช้สำลีค่ะ ชุบกับแอลกอฮอล์นะคะ ใช้แค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ปากกาของเรานะคะ จุ่มลงไปแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็บีบให้ตัวของน้ำแอลกอฮอล์นะคะ ซึมเข้าไปในตัวปากกาของเรานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆขีดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะลองเขียนในกระดาษให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ปากกาของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปทำดูนะคะ